สวัสดีค่ะ อยู่กับ KYLA CGM สี่สิบแปด ค่ะ สบายดีค่ะ <laughs> อืมความจริงแล้วหนูก็สนใจมานานแล้ว เพราะว่าแบบเห็นคนอื่นทำอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบเคยทำมาอยู่ด้วยครั้งหนึ่งใช่ แล้วก็แบบชอบดู YouTube เกี่ยวกับการทำงานเบื้องหลังอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เลยแบบสนใจใช่ แล้วก็อยากเก็บพอร์ตด้วยค่ะ เลือกเป็นตากล้องค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบปกติหนูเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วด้วย ใช่ก็เลยอยากแบบอยากลองเป็นตากล้องแบบถือกล้องจริงๆอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเออมันดูน่าสนใจแล้วก็ดูสนุกดีค่ะ แต่ก่อนก่อนเข้ามาที่นี่แบบเคยอยากลองทำ YouTube อะไรอย่างนี้ ก็ฝึกตัดต่อมาบ้าง แล้วก็เวลาแบบพี่ๆเขาให้ทำคอนเทนต์ก็เคยลองตัดต่ออยู่ก็รู้สึกว่าสนุกดีอะไรอย่างนี้ แต่ก็ยังตัดต่อไม่ค่อยเก่งก็ต้องฝึกค่ะ เคยถ่ายเบื้องหลังตอนถ่ายรูปฟิล์มมะลิค่ะ ใช่ แต่ว่าตอนนั้นเป็นภาพนิ่งถ่ายคู่กับพี่นิชา ก็ทุกคนก็น่าจะได้เคยเห็นอยู่ ก็สามารถดูได้ทาง Facebook CGM สี่สิบแปด นะคะ ก็เอ่อตอนนั้นเป็นภาพนิ่ง แต่ว่าครั้งนี้ก็จะต่างกัน เพราะว่าตรงนี้เป็นแบบวิดีโออะไรอย่างนี้ ใช่ เอาจริงๆตอนแรกก็ยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าแบบแบบปกติหนูแบบใช้แต่กล้องมือถืออะไรอย่างนี้ ไม่ค่อยได้จับกล้องแบบกล้องใหญ่ๆ ก็เลยไม่รู้ว่าแบบมันต้องใช้ยังไงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพี่ๆเขาก็เขาก็สอนเยอะเลยค่ะ ทั้งแบบ ไอ เอส โอ ค่า F การวัดแสงอะไรพวกนั้นก็สนุกดีค่ะ โอ้หนูจะบอกว่าตอนทำครั้งแรกอ่ะ คือหนูได้ถือกล้องใช่ไหมคะ เพราะไม่มีขาตั้งหนูแบบเกร็งมากแบบถือเสร็จแล้วมือมือเกร็งแบบมือชาแบบมือแข็งไปหมดเลย แล้วก็แบบตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะแบบมันต้องมือนิ่งมากๆ แล้วก็แบบหนูก็แบบพยายามเกร็งมืออย่างนี้แบบโอ้ยากอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ก็สนุกค่ะ ทำไปแล้วสองครั้งค่ะ รอบแรกเป็นแบบกล้องถือ เป็นแบบกล้องเล็กๆ รอบที่สองเป็นแบบกล้องใหญ่ มีแบบขาตั้งอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบเลนส์ยาวๆ อืมอยากอยากอยากลองนี่ค่ะ <laughs> ใช่ไม่ก็แบบเป็นครีเอทีฟอะไรอย่างนี้ แต่ว่าครีเอทีฟเอาไว้ก่อน <laughs> รู้สึกว่ามันยังไม่เหมาะกับหนูเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าอยากลองก็อยากลองนี่ค่ะ มันเอาไว้แบบควบคุมจอภาพอะค่ะแบบมอนิเตอร์ แบบเวลาจะตัดภาพไปที่ชช่องไหนอะไรอย่างนี้แบบกล้องไหนใช่ ยังไม่เคยลองค่ะแต่ก็อยากลองอยู่เหมือนกันอยากกดเอฟเฟกต์ <laughs> มันดูน่าสนุกดีแบบปุ๊บปี๊บอะไรอย่างเงี้ยแบบกดปุ่มแต่รู้สึกว่ามันน่าจะยากอะ มันต้องแบบมีสมาธิมากๆถ้าเรากดปุ่มผิดมันก็จะแบบ ผิดเลย เท่เท่เหมือนแบบเวลาเราทำงานข้างหลังใช่ไหมคะเราก็จะแบบมีที่คุยอะไรอย่างงี้รู้สึกแบบเราจะแบบครึมครึมหน่อยแล้วก็แบบคุยผ่านไมค์แบบนี่นี่นี่กล้องนี้นะอ่ะกล้องนี้โอเคโอเคได้ อืมหนูคิดว่าถ้าใครที่อยากลองทำก็หนูว่าลองทำเลยค่ะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วก็สนุกด้วยแถมเรายังได้แบบฝึกสมาธิด้วยเพราะว่าการที่แบบถ่ายรูปอย่างเงี้ยมันต้องแบบโฟกัสมากแบบมือห้ามสั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบจับคนที่พูดอยู่อะไรอย่างงี้ต้องใช้สมาธิมากๆก็ได้ฝึกสมาธิไปในตัวด้วยค่ะอยากลองก็สามารถลองได้นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ